ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานีครับคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่ามีฝรั่งหัวร้อนแล้วก็กร่างนะฮะเข้ามาเติมน้ำมันในปั๊มน้ำมันเนี่ยขับรถป้ายแดงมาเติมแต่ปรีเข้ามาต่อยพนักงานปั๊มจนกระทั่งเนี่ยได้รับบาดเจ็บ แล้วก็มีการด่าหยาบเป็นภาษาอังกฤษผสมกับภาษาอีสาน
ค่ะโอ้
เออทีแรกมาถึงเนี่ยถามก่อนเลย
โหเดี๋ยวต้องถามพี่แป๊ะให้พี่แป๊ะแปล
ฝรั่งฝรั่งถามเลยอีหยังวะอีหยังวะ
ว่าไง เออ
ฝรั่ง
เออ
เออ
ถาม
เออ
อหย่างวะ
อย่างวะเออ
อีหยังวะ แล้วก็ต่อยเลย
อ๋อ
เออเนี่ยนะฮะแล้วตอนหลังก็มีแบบแจกฟักทองให้ด้วย
คำเดียว เอาเหรอ
อันนั้นเป็นภาษาอังกฤษละ
ครับนี่ภาพฮะเขาบอกว่าเนี่ยมีฝรั่งนะตัวใหญ่ๆหัวโล้นนะครับ ขับรถคันนี้ เป็นรถมิตซูบิชิ คือรถใหม่ป้ายแดงเขาบอกแบบนี้นะฮะขับเข้ามา จอดบริเวณทางเข้าปั๊ม ปั๊มเนี่ยอยู่ที่ถนนอุดรดุษฎีตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ฝรั่งเนี่ยอายุประมาณไม่เกินห้าสิบปีฮะ ตัวใหญ่หัวโล้นเนี่ยเดินลงมาเปิดประตูฝั่งซ้ายข้างคนขับแล้วก็เอาขยะทิ้งลงพื้น นะฮะจากนั้นก็เคลื่อนรถมาเติมน้ำมัน เมื่อเด็กปั๊มเข้าไปถามและกำลังจะเปิดฝาถังน้ำมัน ฝรั่งเดินลงมาจากรถและปรีเข้ามาต่อยเด็กปั๊ม ตอนนั้นมีแคชเชียร์หญิงเนี่ยเข้าไปห้ามปรามโดนลูกหลงโดนต่อยเข้าที่หัวทีหนึ่งนี่จังหวะนี้ มีการชุลมุนเกิดขึ้นครับ และหลังจากนั้นฝรั่งก็ขับรถออกไป ซึ่งก็มีพนักงานหญิงถ่ายคลิปมาได้บางช่วงบางตอน เดี๋ยวดูคลิปหน่อย
กด อยู่งั้นน่ะ
เขาบอกให้เปิดฝาถัง
บอกให้เปิดฝาถังทำไมต้องหนี
คุณไม่เปิด แล้วคุณจะเติมน้ำมันได้ยังไง
คุณบอกว่าเติมน้ำมันไม่ใช่
ใส่โทรศัพท์ปั๊ม
ผิดอะไร
มันไปแล้วค่ะ มันมาด่าไอ้อีนี่แหละ เมื่อกี้นี่ มันออก มันน่าจะออกเดินหน้าไปทางหนองคาย เขาบอกให้เปิดฝาถัง
ผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมันดังกล่าวพบเศษขยะที่ฝรั่งคนดังกล่าวเททิ้งไม่ว่าจะเป็นชิ้นเนื้อแตงโมสายชาร์จโทรศัพท์และกระป๋องเบียร์จากการสอบถามน้องตั้มหรือนายจิรวัฒน์พนักงานที่โดนต่อยบอกว่า ขณะเกิดเหตุนะ เห็นชาวต่างชาติขับรถยนต์มาจอดที่บริเวณทางเข้าแล้วโยนขยะออกจากรถจึงบอกให้พี่แคชเชียร์ไปดูทางฝรั่งก็ร้องออกมาเป็นภาษาอีสานว่ามีหยังเออ
เออมีอะไร
แล้วก็ตะโกนบอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยเป็นตม
อืม
อืม
นะฮะ จากนั้นก็เลื่อนรถมาเติมน้ำมันแล้วก็บอกว่าเนี่ยเปิดฝาถังน้ำมันหน่อย จากนั้นจู่ๆก็ขับรถออกไปหน้าปั๊มแล้วก็เดินย้อนกลับมาแล้วก็มาต่อย แล้วก็มีการด่าหยาบทั้งภาษาไทยผสมภาษาอังกฤษ น้องตั้มบอกผมมาทำงานที่ปั๊มเนี่ยได้ประมาณเดือนเศษไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เลย เบื้องต้นไปแจ้งความไว้แล้วนะครับเดี๋ยวลองฟังฮะ
มิตซูอะไร
เขาก็ทิ้งขยะ
พวกแตงโมพวกอะไรเนี่ยอ่า
ใช่ครับ
อ่า
แล้วแคชเชียร์เขาก็เดินไปดู
อ่า
ว่า มีอะไรไหมแล้วฝรั่งคนนั้นเขาก็บอกมีเหียงเขาก็ด่าผมว่า
อ่า
ดูอะไรอย่างเงี้ยตามภาษา
อ่า อ่าแต่เขาพูดไทยได้ภาษาอีสานได้
ประเทศ พูดไทยได้ครับ
เจ็บอยู่ใช่ไหมครับเนี่ยตรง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 
เจ็บเจ็บตรงนี้ครับ
อ๋อถูกหมัดฮุกบ่ หมัดฮุก
ดูไม่ทัน ว่าตอนนั้นผม
<laughs> มันมาเร็วเกิน
ใช่ครับ เขาก็ทิ้งขยะ
เขาบอกว่าหลังก่อเหตุฝรั่งก็ยังไม่มีท่าทีสลดยังไปแอคท่าให้พนักงานถ่ายรูปแล้วก็นั่งทำท่ากดไลค์อยู่หลังรถจากนั้นก็ขับรถหนีออกไป
พวกแตงโมพวกอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไปยังไงมายังไงเนี่ยเรื่องนี้
อืม
ครับ
จู่ๆมาหัวร้อนใส่เด็กปั๊มได้ยังไงเนี่ยนะ
อืม ครับ
คือ เอ่อเขามีทะเบียนรถด้วยนะเดี๋ยวให้ตำรวจเนี่ยไปตามนะฮะแต่เป็นป้ายแดงนะเออกอไก่หนึ่งแปดห้าเจ็ดอุดรธานีนี่นี่ไปนั่งแอกอยู่ท้ายรถถ่ายรูป
ค่ะ
ทำท่ากดไลค์ด้วย
อืม
อา
เออนะครับ
ครับ